อีเกดซื้อ 200 เกดได้ 7%ได้เกดขาย
วันนี้นะคะเราได้กินนี่ค่ะ อาหารดีๆทั้งนั้นเลยเพราะอะไรคะ
เพราะว่า พูดพี่เติ้ลได้หุ้นขึ้นค่ะ
เย้
เจ้านายเลี้ยงค่ะ
ปอดครับปอดมันดี มันดีทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวข้างนอกเขาก็ตบ
หน้าขาวมากอ่ะ
ข้างนอกเขารู้เรื่องว่านั่งตบอะไรกันนะ
ข้างนอกเขาก็โตเหมือนกัน
มาค่ะ นี่ค่ะคอนเทนต์ค่ะ
หมูคำมันใหญ่มากเลยค่ะ
จัดเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เน้น
เขาบอ
เป็นโรค
ปู
กว่ามันจะ
แม่งหน้าซีดเป็นโรคเลือด
ล้วนๆ
พนักงานคอนโดที่นี่ก็เห็นกันหมด
เสียใจด้วยแค่นี้นะ
กัดเลย
นี่อะไรเมา
กัดเลย
ตื่น เมาไม่ตื่น
สตรอเบอรี่ใหญ่มาก
วันนั้นมันไม่ซื้อพร้อมเราเหรอ
ยอด
เออไม่รู้มัน
ข้างหลังเลย เร็ว เอาเร็ว
เพลงมันไม่นี่อ่ะ
โอ้ยตรงนี้แบบพิ้งค์พลอยขาวมากตรงเนี้ย
การซ้อม
ไม่มี